คอมเมนต์จาก เอฟ ซี แฟนคลับทางประเทศสปป.ลาวนะครับผมได้เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้ครับ หลังหูว่าเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงติดอันดับโลกครับอ่า เอฟ ซี ทางสปป.ลาวหลายๆคนก็เว้าไว้แบบว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าขนลุกครับพี่น้องขนลุกและก็น่าทึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้แบบนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่าบ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโด่งดังที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ยังโด่งดังมากๆในสปป.ลาวครับแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอนนี้แทบจะพูดได้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามีแทบเกือบทุกประเทศอ่ามีเกือบทุกประเทศเพราะว่าอย่างเพราะว่าหลังจากที่เฮาอ่าเห็นว่าเพลง สองสาม เพลงล่าสุดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยที่น้องปล่อยออกมาล่าสุดนะครับกะได้มีชาวต่างชาตินำไป reaction หรือว่านำไป cover นะครับเฮ็ดให้มีแฟนคลับจากต่างชาติ สนใจ สนใจและก็ชื่นชมในตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางประเทศนะครับอย่างประเทศอ่าอย่างเซาท์แอฟริกาอย่างฝรั่งหรืออย่างเกาหลีญี่ปุ่นเพิ่นก็อาจจะฟังบ่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่างเพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเพลงหมอลำสไตล์หมอลำซึ่งเอาไปแปลใน Google นี่ก็แทบแปลบ่ออกคือกันครับพี่น้องเพราะว่าเป็นภาษาอีสานเป็นภาษาหมอลำครับบางที่คนไทยอีหลีก็ยังฟังบางคำบ่ออกนะครับแต่ว่าเฮาฮู้แค่ว่ามันม่วนม่วนทุกเพลงแล้วกะเสียงของน้องคือน้องเอาอยู่ทุกเพลงเสียงเป็นเอกลักษณ์พลังเสียงมาเต็มเก็บรายละเอียดได้ทุกเม็ดอ่ะแฟนคลับต่างชาติหลายๆคนก็อาจสิฟังบ่รู้เรื่องแต่เขาอินเขาอินกับเสียงของน้องแล้วล่ะหนึ่งสองน้องถ่ายทอดแบบว่าอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมากบ่ว่าสิเป็นอาสีหน้าท่าทางตอนถ่าย เอ็ม วี ในขณะที่ร้องสามขอสามนะครับนักแสดงใน เอ็ม วี ทั้งหมดนักแสดง เอ็ม วี ทั้งหมดคือเข้าถึงบทบาทเฮ็ดให้คนชาวต่างชาติที่เขาฟังบ่ออกเนี่ยเขาก็อินพี่น้องแล้วผมไปเห็นปรากฏการณ์หนึ่งพี่น้องหูบอว่าชาวต่างชาตินะเอาคำร้องนะเอาเนื้อเพลงนะเอาไปแปลในอ่าในแปลภาษาเลยอยากหูว่าแค่ชื่อเพลงเนี่ยเขาชื่อเพลงเนี่ยคืออีหยังแหมคือจังเพลงก่อนอันนี้เนาะอ่าเอิ้นฮักนางเอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นฮักนางเอกน้อยเขาก็เอาไปแปลเขาว่าเอิ้นฮักนางเอกน้อยมาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยพี่น้องครับเขาอยากฮู้พุ่นเด้พี่น้องแล้วที่นี่พอเขาไปฟังแล้วเขาอินเขาชื่นชมชื่นชอบแนะนำเสียงอุ๋งอิ๋งรู้สึกว่าน้องเป็นคนมีพลังเสียงน้องเป็นคนมีพรสวรรค์นำเสียงมีเอกลักษณ์สะกดทุกแบบว่า ทุกคนที่ฟังณตอนนั้นบ่ว่าสิเป็นคนไทยเอ่ยคนต่างประเทศเอ่ยน้องเอาอยู่เบิด ผู้ใดได้หลงเข้ามาฟังเพลงน้องแล้ว คุณจะ move on บ่ได้เลย คุณจะกลายมาเป็นแฟนคลับน้องอัตโนมัติครับ อืม นี่แหละครับผม แล้วล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ปล่อยเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องแม่นบ่ครับ แล้วกับ สามารถเบียดเพลงของลิซ่าขึ้นมายืนอ่า ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง ได้สำเร็จแล้วกับอ่าติดอันดับ ยี่สิบสี่ ของโลกวิดีโอมาแรงนะครับก็เฮ็ดให้ชาวต่างชาติก็สนอกสนใจ มียอดค้นหาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือว่าเขามาชมคลิปต่างๆ เขามาชมผลงานก่อนหน้านี้ของอุ๋งอิ๋งอีกมากมายเลยครับ เชื่อได้เลยว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าเลยในตอนนี้นะครับผม แล้วล่าสุดนะครับก็ได้ไปเห็นคลิปจากช่องของ เอฟ ซี แฟนคลับของสปปลาวนะครับก็คือช่องของบาวเคนคนโก Official นะครับผมผมไปนั่งเบิ่งคลิปเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตบาวเคนนะครับผมไปนั่งเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วก็ได้ยินเพิ่นเว้า เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นบอกว่าคนลาวส่วนใหญ่เนี่ย รู้สึกทึ่งแล้วก็ขนลุกกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่เพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสามารถเบียดเพลงของค่ายแบบว่าเกาหลีเนี่ยขึ้นมาติดหนึ่งในมาแรงได้แล้วก็วิดีโอติด ยี่สิบสี่ ในมาแรง ยี่สิบสี่ อันดับ ยี่สิบสี่ ของโลกเนี่ยในช่อง YouTube ได้สำเร็จถือว่าสุดยอดอีหลีแล้วผมก็ได้ไป นั่งฟัง นั่งฟังบ่าวเคนเว้านี่ล่ะแล้วก็มานั่งอ่านคอมเมนต์ของเพิ่น พี่น้อง เอฟ ซี จากสปปลาวนะครับหลายคนเลยมาคอมเมนต์ในช่องของบ่าวเคนชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเป็นภาษาลาวเนาะก็อ่านบ่ออกแต่ว่าพอเอาไปแปลแล้วก็อาจจะบ่ตรงปานใดเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องอ่านนะครับอ่ะอย่าคอมเมนต์นี่เนาะ คอมเมนต์นี่ก็บอกว่า เอฟ ซี จากสปปลาว อีหยังสักอย่างล่ะพี่น้องพี่น้องอ่านออกพี่น้องอ่านให้ผมฟังเลยเด้อครับเอาเขียนเขียนคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ กลางคืน นอนบ่หลับเลยจากเมืองปักเซ่ว่าสั่นครับ อ่าชอบมากประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็ท่านต่อมานะครับ เป็น เอฟ ซี จากสปสปปลาวคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวนะผมเห็นอยู่ไสล่ะ นี่ครับก็บอกว่า อ่าอ่าอ่าติดตามแล้วเด้อครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งว่าสั่นครับ อืม ผมก็อ่านบ่ค่อยออกเนาะพี่น้องครับ มีหลายคอมเมนต์อยู่ดีพี่น้อง เอฟ ซี จากสปปลาวเนี่ยชื่นชมอุ๋งอิ๋งอีหลีครับอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แค่โด่งดังในประเทศไทยนะอุ๋งอิ๋งมี มี เอฟ ซี ชาวต่างชาติอีกหลายสัญชาติเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาแปลพี่น้องอ่านเด้อพี่น้องแปลให้ผมเนี่ย เขาเอาไปแปลในแปลภาษาแล้วมันแปลออกมาบ่ตรงไหมครับ อ่ะมาฟังเบาเคนบางช่วงบางตอนนะครับขออนุญาตเบาเคนนะครับ
คือลุ้นไปลุ้นมาพี่น้อง แบบใจสีขาดอะลุ้นแบบสุดๆอะ คือแบบว่าลุ้นสุดๆนะว่าเฮ้ยสิติดหนึ่งบ่ติดสองติดหนึ่งมันสิเป็นไปได้บ่อิหยังจังซี่นะครับผมพี่น้องมันคือคือศึกใหญ่แท้นะครับสำหรับพี่น้องคือคือคือศึกใหญ่แท้นะครับผมพี่น้องแต่ว่าในที่สุดนะครับก็
อืม ครับ
พี่น้อง เอฟ ซี นะของน้องก็ เขาไปดันนะครับผมจนติดหนึ่งในมาแรงนะครับผมของ
อืม
YouTube ประเทศไทยนะครับก็ถือว่า เป็นกระแสที่ว่าร้อนแรงสุดๆอยู่ในขณะนี้ต่อไปพี่น้องถือว่าเป็นกระแสที่ว่าร้อนแรงสุดๆอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเรื่องเล่าวดีๆเนาะเราสู่กันฟัง
ครับ
มาบอกสู่กันฟังนะครับผมพี่น้องว่าพี่น้องมีความรู้สึกจังไดพี่น้องรุ่นแบบไหนนะครับผมพี่น้องคิดจังไดสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของน้องหลายๆท่านนะครับผมก็อย่าลืมนะครับพี่น้องลองมาคอมเมนต์ บอกความรู้สึกนะครับผมว่าพี่น้องเบิ่งอยู่ไสพี่น้องเบิ่งอยู่ไสพี่น้องมีความรู้สึกจังใดนะครับผมลองอย่าลืมนะครับพี่น้องลองรู้สึกจังใดพี่น้องรุ่นแบบไหน
อืม อันนี้เป็นช่องเบาเคนนะครับเบาเคนคนโก Official นะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์จากฝั่งสปปลาวนะครับ
นะครับผมแต่ที่ว่าร้อนแรงสุดๆครับยูทูบประเทศไทยนะครับนะครับผม คือเป็นเรื่องที่ที่เขาเบิ่งเขาชมหรือว่า ยอดจริงๆนะครับซุปน้องอิงนี่ดังนะครับ นะครับแต่ว่าก็ต้องขอบคุณขอบคุณอ่าพ่อพ่อแม่แม่เอฟ ประมาณสักช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับผมพี่น้อง
ครับผมอ่ะพี่น้องผู้ใดอยากไปเบิ้งคลิปเต็มนะครับ
ทุ่มสอง
ที่บ่าวเคนบอกถึงน้องอุ๋งอิง แล้วก็มี เอฟ ซี จากสปปลาวมาคอมเมนต์หลายท่านเลยนะครับ พี่น้องก็สามารถเข้าไปเบิ้งได้ที่ช่องของบ่าวเคนคนโก้ Official ด้วยพี่น้องเด้ออ่ะ
ของ YouTube ประเทศไทย
เพิ่นก็บอกถึงน้องอุ๋งอิงหลายคลิปเลยครับเดี๋ยวพูดดีมากๆอืม
สอง ของ YouTube ประเทศไทยนะครับแต่อันดับหนึ่งก็ยังเป็นน้องลิซ่า
นี่นี่เพิ่นพาดหัวไปสิ
เหมือนเดิม
ล่าสุด
นะครับแต่ว่าก็ต้องขอบคุณขอบคุณอ่า
อุ๋งอิงล่าสุด สั่นสะเทือน YouTube ไทยลาวต่อเนื่องครับผมอ่ะลองเข้าไปฟังเบิ่งนะครับผมอ่ะขอบคุณคลิปจากเบาเคนนำด้วยครับเบาเคนคนโกนะครับนี่แหละครับผมนี่ก็คือสิ่งที่เบาโจดีไซน์ไปเห็นเบาเคนเบาถึงอุ๋งอิง แล้วก็เห็นอ่ะ เอฟ ซี จากสปปลาวมาคอมเมนต์ใต้คลิปของเบาเคนเนี่ยบอกถึงน้องอุ๋งอิง เขารู้สึกเขาประทับใจ อ่า ที่ น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี่สามารถครองใจ ชาวสปปลาวก็ได้ ครองใจเห็นเห็นมาหลายๆประเทศแล้วเนาะ อ่าอย่าง เอฟ ซี จากอ่า สองสาวแอฟริกัน โอ้โห คอมเมนต์ภาษาอังกฤษคือชื่นชมอุ๋งอิงมาก อืม จากคอมเมนต์ของโอ้หลายๆช่องเลยพี่น้องที่เพิ่นเอาน้ำเอาไป cover reaction บางช่องก็นั่งไห้เลยพี่น้องขณะเพิ่นฟังบ่ค่อยรู้เรื่องนะ ฟังไปฟังไปแล้วก็นั่งไห้เอาพี่น้องคิดว่า ถือว่าน้ำเสียงของน้องมีมนต์สะกด สามารถให้คนที่ฟังบ่รู้เรื่องเข้าถึงเพลงได้ให้ในเพิ่นอินน้ำได้ เก่งขนาดไหนอ้าวพี่น้องครับอ่ะ ฝากผลงานล่าสุดเพลงใหม่ของน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงน้ำเด้อครับพี่น้อง ได้ปล่อยออกมาในช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมือเสาร์นี้เนาะ เพลงชื่อว่าสิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับ อ่าตอนนี้ยอดวิวกะทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผม ปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้นะครับ วันที่ หก มกราคมนะครับหน้าช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับสิเป็นให้ได้ไอดอลโซเฟียเพชรบ้านแพงนะพี่น้องนะอู้น้องลองมวนอีหลีครับ ตอนนี้ติด สิบเอ็ด ในมาแรงแล้วนะครับผมยอดวิวกะทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กว่าวิวนะครับผมเราเชื่อว่าจะติดหนึ่งในมาแรงแน่นอนนะครับ มวนอีหลีอยากให้พี่น้องเขาไปฟังเขาไปฟังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออาบ่าวโจ้ดีไซน์ฝากน้ำครับ ผลงานเพลงของน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับสิเป็นให้ได้ไอดอลครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดคอมเมนต์เข้าไปหลายๆครับ เพื่อดันให้เพลงของน้องโซเฟียอีหลาน้อยฝรั่งน้อยของเฮานี่ติดหนึ่งในมาแรงน้ำเด้อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์สิขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ